เป็นค่ำคืนที่เงียบสงบของคุณ คุณนั่งอยู่ในห้องและชมรายการทีวีที่คุณชื่นชอบ แต่ดูเหมือนว่าจู่ๆก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ อยากจะเข้ามาหาคุณ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Let Me In นะครับ หรือว่าให้ฉันเข้าไปได้ไหม เป็นเกมที่ผมไปเจอมาใน itch.io อีกแล้วนะครับ เรามาดูไปพร้อมกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้จะเป็นเกมเกี่ยวกับอะไร ผมคิดถึงคุณจัง ถ้าคืนนั้นผมอยู่บ้านมันก็คงดีสินะ ตอนนี้คุณไปอยู่ที่ไหนแล้วนะ ก่อนไปรับชมนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนในการทำคลิปนะ แต่ยังไงผมก็เชื่อว่าคุณยังมีชีวิตอยู่นะ อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เปิดพล็อตเรื่องมาได้น่าสนใจนะครับ ผมไม่รู้ว่าเวลามันผ่านไปนานแค่ไหน ตั้งแต่คุณหายตัวไป ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ สิ่งเดียวที่ทำให้ผมนั้นมีชีวิตต่อไปได้ในวันวันหนึ่งก็คือความทรงจำ ความทรงจำเกี่ยวกับคุณ เปิดมาหน้าทีวีครับ รายการทีวีที่ฉันชอบ แสงที่สว่างที่หน้าจอ และไฟมันทำให้ฉันสงบ ฉันรู้สึกปลอดภัย หลับตาซะ ประโยคที่พูดอยู่ตอนนี้ก็คือจิตใต้สำนึกของเรา เธอได้ยินอะไรรอบตัวบ้าง เป็นเสียงเหมือนนาฬิกานะครับ แล้วก็คนพูดคุยกัน ผมได้ยินรายการทีวี รายการโปรดของผม แล้วก็ได้ยินเสียงนาฬิกาที่กำแพง คุณรู้ไหมว่าคุณอยู่ไหน เมื่อคุณหลับตาลง อยู่ที่ห้อง ผมจำได้ว่าผมอยู่ที่ห้อง คุณอยู่คนเดียวเหรอ ใช่แล้วครับ ผมอยู่คนเดียวครับพี่ ใช่แล้วครับ ผมอยู่คนเดียว เฮ้ย พอบอกอยู่คนเดียวไม่มีเสียงคนเคาะประตู มีใครมาเคาะประตูบ้านผมในเวลา 2:10 น.วะเนี่ย ผมต้องออกไปดูสักหน่อยแล้ว มันมีกลิ่นเหมือนอะไรเน่าๆอยู่ข้างนอกบ้านอะแต่ว่าผมไม่ได้ยินอะไรเลยอะผมรู้สึกว่ามันเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลังประตูบานนี้ อุ้ย แม่งเคาะใหญ่เลย ผมว่าผมต้องไปเปิดประตูดู มีไปเปิดประตูนะครับ กับเช็คดูตรงตาแมวอะตาแมวของประตูอะเราเช็คดูก่อนเลยกันนะ เรา play safe ว่ะ ไม่มีใครนี่หว่า ก็ไม่มีใครอยู่หลังประตูนี่ แต่ยังไงก็เถอะ ผมก็รู้สึกแบบมีกลิ่นเน่าๆเหม็นๆน่ะ แรงขึ้นเรื่อยๆอยู่ที่ข้างหลังเนี่ย แล้วผมก็ได้ยินเสียงจากตรงช่องระบายอากาศจากห้องครัวผมอะเป็นหนูหรือเปล่านะ อาจจะใช่ก็ได้นะ หรือว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนสติไม่ดีวะ เพราะว่าเราคุยกับตัวเองอะคุยกับจิตตัวเองนะครับ หรือบางทีอาจจะมีใครบางคนพยายามจะเข้ามาในบ้านของผมอะมันอาจจะเข้าไปในบ้านของผมแล้วก็ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งแล้วก็ได้ ผมไม่ควรที่จะตื่นตระหนกไปมากกว่านี้แล้ว นี่ผมอยู่ที่บ้านของผมนะ เฮ้ย ได้ยินเสียง ได้ยินปะ เสียงเหมือนใคร ไอหรือเคาะอะไรมาจากทางหูขวาครับคุณผู้ชม ไม่มีใครหรือว่าอะไรทำอันตรายฉันได้ถ้าฉันยังอยู่ที่นี่ บ้านของฉันปลอดภัยที่สุด มีให้เลือกกลับไปกับเปิดประตูว่ะ เราเลือกอะไรดีวะกลับไปก่อนเลยกันนะเรายังไม่เปิดประตูนะครับคือผมไม่รู้ว่าข้างนอกเนี่ยมีอะไรอยู่ คนอื่นๆเนี่ยมาคิดว่าสิ่งเลวร้ายมันจะซ่อนอยู่ในความมืดแต่ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้น ฉันรู้สึกปลอดภัยในความมืด โอ้โหปิดไฟซะด้วยแต่ผมไม่รู้สึกปลอดภัยอะพี่แค่นี้ผมก็สามารถกลับไปดูรายการทีวีโปรดของผมได้แล้ว เฮ้ยมันเป็นประโยคเดิมเลยนี่หว่า อย่าบอกนะมันลูปกลับมาที่เดิมอะ หลับตาซะ เนี่ยแต่มันก็ถามว่าคุณได้ยินเสียงอะไร เราก็ตอบเหมือนเดิมว่าเราได้ยินเสียงทีวี แล้วก็เสียงนาฬิกานะครับอุ้ย ได้ยินเสียงเท้า ชิบหายแล้วเสียงมันโคตรใกล้หูซ้ายผมเลยอะคือเสียงมันเหมือนแบบ มาอยู่ในห้องกูเลย เป็นเสียงเท้าค่อยๆออกมาจากห้องครัวของผม เฮ้ยไปเช็คห้องครัวปะเนี่ย ผมได้กลิ่นเน่าเปื่อยแล้วอะได้กลิ่นเหม็นๆอะ ในเวลา 2:30ก็มีแขกมานะครับมี guest มา guest ที่ไหนมันจะมาตอนนี้วะ เฮ้ย มึงมายืนบังหน้าจอ รอบที่แล้วเราไปส่องตาแมวดูใช่ไหมแต่รอบนี้ผมจะไปเปิดประตูเลยแล้วกัน กลิ่นเน่ามันยิ่งแรงขึ้นอะ อะไรที่มันซ่อนอยู่ข้างหลังความมืดนั่นอะ ใครกันที่มาหาผมในเวลานี้อะ มาแล้วคุณผู้ชมเผยหน้าที่แท้จริงออกมาแล้วแขกที่มาบอกว่าผมขอโทษนะที่มารบกวนคุณน่ะ คืนนี้มันดูเงียบมากเลยนะ คุณเป็นใครนะครับแล้วคุณมาบ้านผมทำไมอ่ะ ขอประทานโทษด้วยนะครับ ผมมักจะชอบเดินเล่นที่นู่นที่นี่ในเวลากลางคืนนะ แล้วก็คอยมองหาใครสักคนที่จะมาเยี่ยม หมายถึงว่ามองหาเหยื่ออะไรแบบนี้ป่ะพี่ บางคนน่ะก็ปิดประตูใส่หน้าผม มีแบบเราปลอบประโลมเขานะครับว่ามันน่าเศร้ามากแล้วก็ อ่ะเนี่ยแหละมันก็จะเกิดขึ้นกับฉันแหละ ปิดไปเลย มีประตูมากมาย แล้วก็มีผู้คนมากมาย แล้วก็มีวิญญาณที่สูญหายไปมากมาย จุดๆๆครับเหมือนว่าตัวเราไม่รู้ว่ามันพูดถึงอะไร ประตูบางบานน่ะก็เข้าไปได้ง่ายกว่า บางคนน่ะเขาก็ใจดี ที่จะให้ผมเข้าไปข้างใน ผมชอบไปเยี่ยมเยียนผู้คนแล้วก็ชอบไปที่บ้านของเขา ในตอนที่พวกเขาอยู่คนเดียว แต่เมื่อในค่ำคืนนั้นจบแล้วผมก็มักที่จะ ชอบซ่อนตัวอยู่ในความมืดที่ไหนสักที่หนึ่ง ที่ที่ไม่สามารถมีใครหาผมเจอได้ จนกระทั่งถึงคืนต่อไป ตอนนี้มี3 choice ให้เลือกนะครับ ข้อ 1 ก็คือให้เขาเข้ามานะครับ ข้อ 2 ก็ออกไปเถอะนะครับ ข้อที่ 3 เนี่ยภรรยาของผมเนี่ยเป็นคนที่ใจดีกับแขกมากเลยนะ ตอนแรกที่เราได้ bad end เนี่ยคือเราหาตัวเขาไม่เจอเว้ย เราไม่รู้ว่าเขาซ่อนอยู่ไหนในความมืด เราได้แค่ได้กลิ่นเขานะครับ แต่ตอนนี้เราเห็นตัวเขาแล้ว แต่ผมก็ไม่อยากให้มันเข้ามาในบ้านเราอยู่ดีอะคุณผู้ชมเข้าใจปะผมจะลองตอบว่ากรุณาไปก่อนแล้วกันนะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ ในบางครั้งมันก็จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ประตูบางบานน่ะ มันก็ไม่ง่ายที่จะเข้าไป งั้นเราก็ควรที่จะปล่อยให้มันเป็นแบบนั้น ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณดูเหมือนจะอารมณ์ไม่ดีเลยนะครับสำหรับการพูดคุยกับแขกคนนี้นะ ผมเชื่อว่ามันจะดีกว่านี้นะ ถ้าผมมาหาคุณในครั้งหน้า เวลา 2:30เมื่อแขกกลับไปแล้ว ผมเชื่อว่าเขาจะกลับมาอีก ผมได้ยินเสียงของเขาอยู่ในหัวของผม ผมรู้เขาจำผมได้แน่ ผมรู้ว่าเขาจะต้องเข้ามาในบ้านของผมแน่ ตอนนี้เขาน่าจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งในความมืด รอจนกว่าผมจะหลับ Bad end อีกแล้วว่า การที่ไม่ให้มันเข้ามาครั้งนี้มันก็ได้ bad end น่ะ มาสู่ทางเลือกใหม่กันอีกรอบครับ ก็คือให้มันเข้ามานะครับ กับพูดถึงภรรยานะครับ เหลือ2อัน เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงภรรยาก่อนเลยกันนะ เผื่อว่ามันจะมีเนื้อเรื่องเพิ่มนะครับ อ๋อ ใช่แล้วครับ ผมรู้จักภรรยาของคุณ เธอเป็นคนที่ใจดีคนหนึ่งเลยแหละนะครับ คุณโชคดีนะที่ได้ภรรยาแบบนี้เนี่ย เธอใจดีมากเลยแหละ ที่ให้ผมเข้าไป หุยทำไมอ่านประโยคนี้แล้วผมขนลุกวะ คือแสดงว่าภรรยาเราเคยเจอหมอนี่ก่อนเนาะ แล้วก็ให้มันเข้ามาแล้วภรรยาเราก็หายตัวไปคุณผู้ชม เมื่อผมมาเคาะประตูเธอ ประตูบานนั้นมันก็เป็นประตูที่ผมสามารถเข้ามาได้ง่าย ๆ เลยแหละ แล้วมึงเล่าให้กูฟังแบบนี้แล้วมึงคิดว่ากูจะให้มึงเข้ามาเหรอเนี่ย แต่มันก็ไม่เหลือหัวข้ออื่นแล้วอะมีแต่ให้เข้ามาเนี่ยครับ ไป ผมรู้สึกดีใจมากเลยที่คุณ เป็นคนที่ใจดีกับแขกที่มาเยือน ผมสามารถเข้าไปได้อย่างปกติแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ เวลา 2:30มีแขกเข้ามาในบ้านผม โอ้โห แล้วมันไปยืนหลบอยู่ตรงเงามืดตรงซ้าย ผมขอไปนั่งตรงนั้นได้ไหม และแน่นอนนะผมจะตอบว่า no ไปก่อน เข้าใจแล้วครับ นั่นไม่ใช่ปัญหาหรอกนะครับ บางครั้งก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ผมรู้สึกเศร้านะครับ เมื่อมันมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น ในบางครั้งคนที่ผมไปเยี่ยม ไม่ต้องการที่จะให้ของขวัญผม และนั่นมันก็ดูไม่ดีเลยใช่ไหมครับ มีข้ามคำถามไปนะครับ กับไปให้กาแฟมันหนึ่งแก้วอ่ะ มันพูดมาซะยืดยาวขนาดนี้งั้น เอากาแฟไปหนึ่งแก้วไหมหรือว่าข้ามไปดีวะ แต่เรามาเวที่แบบไม่สนใจมันนะครับปฏิเสธมันเพราะงั้นปฏิเสธไปก่อนแล้วกันนะเฮ้ยอย่าลืม save อย่าลืมที่จะ save คุณน่ะ คุณชอบอยู่เงียบๆอย่างนั้นเหรอ เมื่อคืนผมไปเยี่ยมผู้หญิงมาคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งกับลูกชายของเธอ นั่นคือการเยี่ยมอันสงบและสวยงาม มันคือหนึ่งในการเยี่ยมที่เขาไม่ได้ให้ของขวัญผม ผมก็เลยเอาของขวัญนั่นด้วยตัวผมเอง ผมยังจำเสียงกรีดร้องอันแสนหวานนั่นได้ แต่ผมไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ดีนะ ผมก็แค่หยิบของขวัญของผมไป คนเป็นแม่ที่น่าสงสาร คิดอยู่ว่าฉันจะพาลูกชายของเธอไป แต่ว่านั่นมันจะโหดร้ายเกินไปละสิ ผมเป็นคนที่ใจดีมากๆคนหนึ่ง ลูกชายเธอน่ะก็ยังอยู่ที่บ้านของเธออยู่ แต่ว่ามันเน่าเปื่อยอยู่ในกำแพงอะนะ คือมึงฆ่าเด็กเหรอ ในห้องนอนของเธอ เธอคงยังไม่เข้าใจอะไร ว่าลูกชายเธออยู่ไหน และทำไมที่ห้องของเธอถึงมีแมลงวันเยอะจัง คือผมทำเสียงพากย์ไปตัวละครตัวนี้จนผมแสบคอหมดแล้ว <laughs> เมื่อไหร่ตัวละครเรามันจะพูดบ้างวะ บางคนก็คิดว่าสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับพวกเขา เพราะว่าพวกเขาสมควรที่จะได้รับมันแล้ว หรือจริงๆแล้วเพราะเขาทำอะไรบางอย่างผิดไป อันนี้คือมึงกำลังจะขู่กูเรื่องที่กูไม่ไปชงกาแฟให้มึงกินใช่ไหมเนี่ย จริงๆแล้วสิ่งที่มันเลวร้ายก็แค่เหตุบังเอิญน่ะคุณไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า คุณรู้อะไรไหม ถึงแม้ว่าคุณจะเอาแต่เงียบก็ตาม ผมสนุกกับการมาเยี่ยมเยียนครั้งนี้นะ ผมดีใจที่ได้พูดคุยกันที่นี่ แล้วคุณล่ะ ชอบไหม มีชอบครับกับไม่อะผมไม่ชอบคนแปลกหน้าอะไรประมาณนี้ ไม่ครับ ไม่เฮ้ย ลืมเซฟ คำพูดเหล่านั้นมันโหดร้ายสำหรับผมจัง ตอนนี้จิตเราพูดแล้วนะครับว่าเวลา 2:50 แขกน่ะก็ได้ไปแล้ว ไปแล้วจริงไหมเนี่ย ผมขอโทษด้วยนะครับ ผมจะไปแล้วแหละ มันคงจะเป็นการดีต่อคุณนะ ถ้าเกิดคุณจะมอบอะไรบางอย่างให้กับผมเป็นของขวัญ การให้ของขวัญมันเป็นอะไรที่ดี กับแขกของคุณนะ มันวนกลับมาที่คำถามเดิมไหมคุณผู้ชมที่ผมเคยเมินมันไปอ่ะ งั้นเป็นกาแฟหนึ่งแก้วอ่ะไหนๆมันก็วนกลับมาแล้ว ผมไม่คิดเลยนะว่า ของขวัญชิ้นนี้มันจะสำคัญสำหรับคุณ ผมจะปล่อยให้ตัวของผมตัดสินใจเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ดูหน้าตาผมสิ ผมมีความสุขที่ได้มาเยี่ยมคุณในคืนนี้นะ ผมอยากจะเอาอะไรสักอย่าง อะไรสักอย่างที่ทำให้ผมจดจำคุณได้ เฮ้ย โอ้โห มึงเอาหน้ากูไปเลยเหรอ ผมจะเอาหน้าคุณไป มันเอาหน้าผมไปแล้วก็เดินออกไปทางซ้ายห้องครับ เสียงมันเดินออกไปทางซ้าย ตี 2:45เมื่อแขกไปแล้ว ตำรวจและเพื่อนบ้านก็เข้ามาที่บ้านของเรานะครับ พวกเขาเจอแค่ศพนะครับ ชิ้นเนื้ออะไรประมาณนี้ที่มันไม่มีใบหน้าอยู่แล้ว ย้อนกลับมาใหม่อีกรอบนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ที่มันถามเราว่านั่งด้วยได้ไหมนะครับ เราตอบ no ไปใช่ไหมรอบนี้เราจะตอบ yes ครับมานั่งเลย แล้วก็กลับมาอยู่ที่ 2คำถามนะครับ ก็คือผมไม่ชอบ guest ก็คือไม่ชอบแขกนะครับ กับผมชอบคืนที่มันเงียบสงบ ตอนแรกผมตอบไม่ชอบแขกไปนะครับ ตอนนี้ผมจะตอบว่าผมชอบคืนที่เงียบสงบ คือตอนนี้คอผมเจ็บไปหมดแล้วคุณผู้ชม <laughs> คือผมขออนุญาตพูดแบบเสียงปกติแล้วกันนะ เพราะไหนๆตัวละครเรามันก็ไม่พูดแล้ว มีเวลาเหลือเฟือเลยสำหรับการเยี่ยมเยือน ผมชอบคืนแบบนี้ แล้วก็มาสู่ทางเลือกการให้ของขวัญนะครับ ที่ผมนั้นเมินไปแต่ว่ารอบนี้ผมจะให้กาแฟเขาตั้งแต่แรกนะ โอ้โห มันก็จะเอาอะไรสักอย่างอีกแล้วอ่ะ กูก็ให้กาแฟไปแล้วนี่หว่า บางอย่างที่จำได้ นี่ไง โอ้โห เสียงลอกหน้าแก ผมไปย้อนดูมาแล้ว คือมันมีไอ้คำถามนี้อยู่เว้ยคุณผู้ชม ที่ผมนั้นตอบไปว่าแบบไม่ใช่กับคนแปลกหน้ากับ yes อะไรเงี้ย แต่ผมไม่รู้แล้วนะครับว่าต้นประโยคเนี่ยมันคุยกับเราว่าอะไร เพราะว่าผมกดข้ามมานะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะตอบว่า yes ไปแล้วกันนะ เวลาที่ 2:50 ถึงเวลาที่แขกจะไปแล้ว ผมขอโทษนะครับ ผมจะต้องไปแล้วแหละ อ๋อ แล้วมันก็ถามหาของขวัญเหมือนเดิมอะเพราะงั้นตรงนี้ผม skip ได้ใช่ไหม โอเค ก็เป็นกาแฟนะครับกับ เมินเนาะ ถ้าเราให้กาแฟไปเดี๋ยวมันก็บอกว่าอันนี้มันไม่ใช่ของขวัญที่แบบที่ต้องให้อะมันไม่ใช่ของสำคัญอีกอะ เมินไปเลยกูเมินไปเลย ทุกคนก็ต่างมีบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญอยู่ แต่มึงเอาเมียกูไปแล้วไม่ใช่เหรอ อันนั้นมันก็สำคัญที่สุดในชีวิตกูแล้วเปล่า แล้วคุณล่ะ มีอะไรที่สำคัญหรือเปล่า นี่ไง โอ้โห พูดแล้วไม่มีผิด My wife ผมจำได้ จำเสียงกรีดร้องของเธอได้ อีกแล้วเว้ย เมื่อผมไปเยี่ยมเธอ ความทรงจำช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้ในวันต่อๆไป ใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมาย ในทุกๆคืน เมื่อคุณพยายามที่จะนอนหลับ คุณคิดว่ามันเป็นความผิดของคุณ ของขวัญมันมีอยู่เสมอแหละ บางสิ่งที่สำคัญ และผมรู้ว่าคุณมีสิ่งที่สำคัญอยู่ สิ่งที่จะให้ มีกาแฟหนึ่งแก้วกับบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญครับ ถ้าผมให้กาแฟไปอะแม่งถลกหนังหน้าผมอีกแน่เลย เพราะงั้นก็ต้องเลือกข้อนี้ครับ ของขวัญชิ้นนี้ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นอะไรที่สำคัญมาก ผมซาบซึ้งจริงๆ ให้อะไรไปวะ เดินออกไปแล้วครับ ตี 3แขกไปแล้ว กลับมาดูรายการทีวีรายการโปรดเหมือนเดิม ได้ยินบางอย่างที่ผมควรจะจำได้ บางทีนั่นอาจจะเป็นเพียงแค่ความฝัน ผมควรไปนอนได้แล้ว จิตใต้สำนึกเราอีกแล้วครับ บางครั้งความทรงจำคือสิ่งสำคัญที่สุดที่เรามี โอ้โหเข้าใจเลยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของขวัญที่สำคัญที่สุดที่เราให้มันไป ก็คือความทรงจำนั่นเองครับคือรูปตอนจบกับรูปตอนเปิดเรื่องนะครับมันเป็นรูปใบเดียวกันแต่แค่ว่าตอนจบเนี่ยหลังจากที่เราให้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราเหลืออยู่เนี่ยก็คือความทรงจำของแฟนกับไอคนแปลกหน้าคนนั้นไปแล้วอ่ะมันก็เลยเหลือแค่รูปเราคนเดียวนะครับหลังจากที่แฟนเราหายไปเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำคัญในตัวเรานอกจากความทรงจำของเธอที่ยังหลงเหลืออยู่แต่ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับว่าไอ้คนที่มาเยี่ยมเราเนี่ยมันเอาเมียเราไปทำไมวะมันเที่ยวได้ไปแบบเอาคนนู้นคนนี้ทำไมอ่ะหรือจริงๆแล้วเขาจะสื่อว่าไอ้คนที่มันมาเยี่ยมเนี่ยมันคือความตาย แต่มันก็ไม่น่าใช่ปะเพราะว่ามันบอกว่ามันไปเยี่ยมแม่ลูกคู่หนึ่งนะครับแล้วเหมือนว่าแม่ไม่ให้ของขวัญปะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันก็เลยจับลูกของเธอเนี่ยไปฝังไว้ในกำแพงห้องของแม่เว้ยถ้ามันเป็นความตายจริงมันก็ไม่น่าจะมีเรื่องเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นปะในส่วนของตรงนี้คือมันก็ยังแบบกำกวงยังงงอยู่นะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เอาไว้นะครับสำหรับ Let Me In ในวันนี้ก็จบไปที่ตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเกมอะไรก็อย่าลืมที่จะติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมกันจนจบมากนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ